ตัวอย่างลูกค้านะครับเดี๋ยวจะลองเข้าเครื่องนะครับอันนี้เจาะรูด้านหัวซ้ายขวานะครับ เอาก้นเข้านะครับ ตั้งไฟที่178นะครับ นะครับเราจับกบ ที่ด้านก้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก้นจะเป็นวงนะครับ นี้สามารถเพิ่มไฟขึ้นไปได้อีกนิดหน่อยนะครับตัวนี้ก้นก็จะตึงกว่านี้นะครับ